ถ่ายเด้อ ยิ้มสิเห็นได้สิ โอ้ ไปเดียว อยู่ ไปเดียว
เบาๆเดี๋ยวตก
ไปเดียว ไม่เอาไม่เอาตาย
เออเออ หน้าเดี๋ยวมันร้อนแล้วนะ
แบบที่ยิ้มฟันนั้น
tôi có một cái thế mà dùng trâu cơ tiệt. Có mua gì có nè mua bộ con nè. Sao mua nó chỉ là cú chỉ mua ý giả chỉ cho có cái phải mua nó mua nó.
กินอะไรเนี่ยเท่ ไหนไหนโชว์ขนมหน่อยสิไหนโอ้ขนมเยอะจัง <laughs> ขนมเยอะจังเลย
哎呀，他那用哈。
แล้วก็ยี่สิ
嗯，我可能也得啊。
<laughs> ไปไหนวันนี้ เดี๋ยวรถมาเนี่ย
เด้อเด้อมองนี่สิ จะมีแต่สปกิเด้อ
หนูไปไหนคะ หนูไปไหนคะ โอ้ยสไปเดอร์แมนนี่ ไม่เอาไม่เล่น อะไรอ่ะไม่เอาไม่เล่นสกปรก อืม ไม่เอามันสกปรกไม่เก็บ ไหน ไม่รู้ ระวังเดี๋ยวกางเกงติดญาติเจ้าชู้นะเห็นไหม ญาติเจ้าชู้เต็มเลยเนี่ย
แกะให้ต้าหน่อย
เก็บอะไร
แกะอันนี้น่ะ
ลูกมะเขือเหรอ ไม่เอาอยู่
ไม่ค่ะพี่จะฟังให้ต้าหน่อย
เหรอ
อืม